ผู้ชายจะเลือกผู้หญิงที่โฟกัสตัวเองครับมีจำนวนไม่น้อยนะครับอันนี้คุยกันตรงๆเลยมีคอร์สหนึ่งที่ครูคมสอนคือคอร์สปราบมือที่3มีนักเรียนสมัครมากถึง 3,000 คนในจำนวน 3,000 คนมีมากกว่า 10% ที่เจอปัญหาคือวันนี้ รองพื้นไม่รู้ไปไหนแล้วคนเป็นเมียหลวงนะครับรองพื้นไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับแล้วก็เฮ้ย ลิปสติกไม่รู้ไปไหนแล้วครับหวีก็ไม่มีแล้วครับตอนนี้ถามว่าที่ผ่านมาทำทุกอย่างดีหมดไหมดีครับเลี้ยงลูกเอ้ยทำงานบ้านเอ้ยทำงานหาเงินแต่สิ่งที่เขาลืมคือการโฟกัสตัวเอง การปรับลุคการแต่งตัว หลังๆก็มานั่งสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสามีมันไม่พาฉันออกไปเจอสังคมบ้างเลยวะนะครับวันสำคัญนู่นนี่นั่นต่างๆก็ไม่พาฉันออกไปเปิดตัวแต่มันแปลกๆหลังๆเนี่ยพาฉันออกไปไหนไปเฉพาะวันฮาโลวีนครับนะครับไม่รู้มันพาฉันไปเปิดตัวหรือว่ามันพาฉันออกไปหลอกชาวบ้านครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นเป็น 10% นะครับคือมากกว่า300เคสนะครับจำนวน 3,000 คน 10% คือ300เคสครับ
เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ 0.1% ของ 100% ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ 7,890 บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดาน2ครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลม3ครับ เขาก็จะขอไปหามือที่3แบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับ4ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน 20,000 จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่3ครับเอาไปกินหรู อยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ย20,000 บาท สมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่3 1 ปี คูณด้วย 12 จะเท่ากับเท่าไหร่ 240,000 บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบาย พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุข นี่ถ้าเขาคบกัน 2 ปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ 500,000 บาทนะ 500,000 บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่5ครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้าน ค่าน้ำค่ารถ ค่าไฟ ค่าลูก โรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็120,000ใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้240,000ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีก120,000อีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับ360,000ครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ 7,890 บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียง 10 ท่านแรกครับที่ capture ทันจาก 7,890 บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง 990 บาทชำระเพียง 990 บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะ 10 คนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ Line แอดนะครับลิงก์ Line แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ 7,890 บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ 360,000 7,890 บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว 7,890 บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต 7,890 บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ 7,890 บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ